บ้านเลขที่ดีมีมงคล ถูกโฉลกชีวิตร่ำรวย มั่งมีสีสุข บ้านเลขที่ 2 ตัวเลข 2 แทนดาวจันทร์ สร้างจากนางฟ้า 15 นาง บ้านเลขที่ 2 ดาวจันทร์แสดงถึงความเป็นแม่ผู้อ่อนโยน มีเมตตาอ่อนไหว นั่นคือเพศหญิง ผู้นำครอบครัวควรเป็นสุภาพสตรี หรือถ้าผู้นำในบ้านเป็นเพศชาย ควรจะเป็นคนนุ่มนวลคล้ายสตรีจึงจะถูกโฉลก การงานที่เกี่ยวข้อง เหมาะกับงานด้านบริการต่างๆ เช่น งานขาย งานบริการเกี่ยวข้องกับเด็กและสตรี งานฝีมือเย็บปักถักร้อยประดิษฐ์ประดอยสิ่งของต่างๆ เพื่อจำหน่าย ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดหรือชุมชนที่ติดกับแม่น้ำจะเจริญรุ่งเรือง งานเคลื่อนไหวไม่อยู่กับที่ เช่น งานทำเกี่ยวกับรถ เรือประมง และทัวร์จะดี อย่าทิ้งการดูแลผู้ใหญ่ผู้ให้กำเนิด เสริมบารมีต่อเจ้าของบ้านเลขที่ 2 อย่างมาก เสริมมงคล ในบ้านควรตกแต่งด้วยงานฝีมือทุกชนิด เช่น ผ้าปัก ม่านถัก ดูแล้วมีความอ่อนหวาน ทำให้ผู้อื่นรักใคร่ เป็นเสน่ห์ ตู้ปลาเป็นมงคล สร้างบรรยากาศที่ดี ควรเลี้ยง 1 6 8 9 ถึงจะดี ถ้าเลี้ยงปลา3ตัว 4 ตัวจะดีปานกลาง เลือกปลาสีสวย ควรวางตู้ปลาเอาไว้หน้าบ้าน หากหันหน้าออกทางประตูจะอยู่ซ้ายมือ จึงจะเป็นสิริมงคล ควรเลี้ยงบัวสาย โดยเฉพาะดอกสีเหลือง จะถูกโฉลกอย่างมาก มีความบริสุทธิ์เบิกบาน หลุดพ้นความห่วงใยจากครอบครัว ต้นไม้ที่เป็นมงคล ควรเลือกต้นมะลิซ้อน มะลิวัน มะลิพุ่ม ได้ทั้งนั้น ทำให้เป็นที่รักของคนทั่วไปมากขึ้น มีความกตัญญู บริสุทธิ์ แสดงถึงความรักของแม่ที่มีต่อลูก และยังใช้บูชาพระได้ด้วย ปลูกวันพุธจะดีมาก ดอกไม้สีเหลืองและดอกไม้สีขาวทุกชนิด ทำให้เสริมสิริมงคล เป็นเสน่ห์แก่บุคคลในบ้าน เสน่ห์จันขาว ว่านใต้ดิน มีลักษณะลำต้นโผล่ขึ้นมาเหนือดิน มีอำนาจในทางเมตตามหาเสน่ห์ ระหว่างชายหญิง เสริมค้าขายดี ระหว่างปลูก ควรท่องนะโมพุทธายะ จนปลูกเสร็จถึงจะขลัง ควรตั้งเรือใบหรือว่าเรือสำเภาจำลอง แสดงถึงความมั่งคั่ง การเดินทางจะราบรื่น ในด้านธุรกิจจะได้กำไรตามที่วางไว้ เรือควรวางไว้ในห้องรับแขก โดยหันหัวเรือเข้าบ้าน มองไปทิศทางไหนก็สบายตา ความสุขในบ้านจะเกิดขึ้นตามมา สี โทนสีอ่อนหวานเป็นมงคล สีครีม สีเหลืองอ่อน ผ้าม่านก็เช่นเดียวกัน ส่วนรูปภาพ ห้ามนำรูปน้ำตก หรือว่าน้ำไหลมาประดับในบ้าน จะทำให้การเงินรั่วไหล ควรเป็นภาพดอกบัว ดอกมะลิ หรือเป็นภาพปักต่างๆ ที่เป็นงานฝีมือ จะเสริมมงคลอย่างมาก สุขภาพควรระวัง เรื่องเกี่ยวกับต่อมน้ำย่อย เยื่อหุ้มหัวใจ เต้านม ภูมิแพ้ อาหารเป็นพิษ เลือดลมผิดปกติ เบาหวาน โรคเยื่อหุ้มปอดอักเสบ พระบูชาเสริมมงคล พระไพรีพินาศ พระนารายณ์ พระแม่กวนอิม สมเด็จนางพญา สมเด็จจิตรลดา พระที่ผสมเกสรหรือว่านมงคล พระเนื้อดินเป็นต้น ขอให้บ้านเลขที่ 2 เป็นบ้านที่มีแต่เสียงหัวเราะ ผู้ที่อยู่อาศัยในบ้านเลขที่ 2 มีแต่ความสุขทุกคนนะคะ